เคยสังเกตกันไหมคะว่าป่าธรรมชาติที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆเนี่ย ไม่มีใครต้องไปใส่ปุ๋ยหรือฉีดยาอะไรเลยนะ แต่ทำไมมันถึงเขียวชอุ่มได้ขนาดนั้น ต่างกับเกษตรที่เราเห็นกัน อย่างที่ญี่ปุ่นเองนี่ข้อมูลบอกว่าใช้สารเคมีเยอะมาก
ครับ เยอะจริง ๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ แนวคิดเกษตรธรรมชาติ โดยดูจากเรื่องของคุณคาซุโอะสุงะ เกษตรกรญี่ปุ่นที่เขาทำฟาร์มแบบ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยมา 25 ปีแล้วนะ
โห 25 ปี
ใช่ครับ ข้อมูลนี้ก็มาจากการสังเกต การบันทึกวิธีของคุณสุงะล้วนๆเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยเนอะว่าหลักการวิธีทำจริง ๆ แล้วผลที่ได้เนี่ย มันเหมือนหรือต่างจากที่เราเคยรู้ๆกันมายังไง เริ่มเลย อะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้คุณสุงะหันมาทางนี้คะ
คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ มาจากเรื่องสุขภาพของคุณสุงะเองครับ ตอนหนุ่มๆ เขาป่วยเป็นโรคตับกับไต ก็เลยทำให้ฉุกคิดเรื่องอาหารปลอดภัยนะครับว่ามันต้องมาจากดินที่ดีจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็เลยเริ่มศึกษาเกษตรธรรมชาติ แต่พอลงมือทำเองจริงๆเจอปัญหาใหญ่เลย
ปัญหาอะไรล่ะคะ
พอหยุดปุ๋ยเคมีปุ๊บ ผลผลิตมันตกควบเลยครับ เหมือนดินมันโหยหาสารเคมีที่เคยได้อะครับ
อือหือ เหมือนอาการลงแดงของดินเลยนะคะเนี่ย แล้วเขาผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไงคะ อะไรคือแก่นที่เขาค้นพบ
เขาเรียนรู้จากการสังเกตครับ สังเกตธรรมชาติรอบตัวเลย โดยเฉพาะป่าไผ่ข้างๆที่ดินเขา ก็เห็นว่า เอ๊ะ ใบไผ่ที่มันร่วงทับถมกันเนี่ย ดินตรงนั้นมันดีขึ้น พืชแถวนั้นก็งามกว่าปกติ
แค่สังเกตจากป่าไผ่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เขาเลยได้ข้อสรุปง่ายๆ แต่ลึกซึ้งว่าหัวใจสำคัญคือการให้ความรักแก่ดิน คือต้องดูแลบำรุงดินให้มันกลับมามีชีวิต เหมือนดินในป่าธรรมชาตินั่นแหละครับ ให้มันนุ่มมันสมบูรณ์
โห หลักการดูเรียบง่ายแต่ก็ทรงพลังนะคะ แล้ววิธีทำให้ดินมีชีวิตแบบนั้นล่ะคะ การทำปุ๋ยหมักของคุณสุงะนี่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ ปุ๋ยหมักนี่สำคัญมาก เขาเน้นใช้วัสดุในท้องถิ่นเลย พวกฟางข้าวหญ้าริมน้ำ หรือขี้เลื่อยจากโรงเพาะเห็ดก็มี มีข้อสังเกตคือ เขาพยายามใช้วัสดุจากพืชตระกูลเดียวกับพืชที่จะปลูก เช่น ใช้ฟางข้าวทำปุ๋ยสำหรับนาข้าว
อ๋อ ค่ะค่ะ
เอามากองซ้อนๆกัน รดน้ำพอชุ่มๆนะครับ ไม่แฉะไป ทดสอบง่ายๆ คือบีบดูแล้วไม่มีน้ำไหลออกมาเยอะ แล้วก็คลุมกองไว้
แล้วในกองปุ๋ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ เห็นว่าร้อนมากด้วย
ครับ พอมีความชื้นจุลินทรีย์ทั้งราทั้งแบคทีเรียที่มีอยู่แล้วในวัสดุพวกนั้น จะเริ่มทำงานย่อยสลาย มันก็จะเกิดความร้อนขึ้นเอง สูงถึง 60 องศาเซลเซียสเลยนะ
60 องศา
ครับ ซึ่งความร้อนระดับนี้สำคัญมาก เพราะมันช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เมล็ดวัชพืชที่อาจจะปนมาได้ด้วย
แล้วต้องทำอะไรกับกองปุ๋ยอีกไหมคะ
ต้องกลับกองครับ กลับกองปุ๋ยสัก 3-4 ครั้ง
กลับกองบ่อยๆ แบบนี้ อืดูเหมือนจะใช้แรงงานเยอะเหมือนกันนะคะ มันคุ้มค่าจริง ๆ หรือ
ถามว่าคุ้มไหมสำหรับแนวทางนี้คือคุ้มมาก เพราะสิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่ปุ๋ย แต่มันคือการสร้างชีวิตให้ดิน ในกองปุ๋ยไม่ได้มีแค่จุลินทรีย์เล็กๆนะ ยังมีพวกสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างตะเข็บไส้เดือน ไรแมลงหางดีด พวกนี้ก็มาช่วยย่อยด้วย
โห ระบบนิเวศย่อมๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ปุ๋ยที่สมบูรณ์ดีแล้วเนี่ย สีจะน้ำตาลเข้ม กลิ่นจะหอมเหมือนดินหลังฝนตก
กลิ่นหอม
ครับ กลิ่นจากแบคทีเรียกลุ่มแอคติโนไมซิสซึ่งนอกจากให้กลิ่นหอมแล้ว มันยังช่วยย่อยสลายสารที่ย่อยยากๆ แล้วบางชนิดก็ช่วยป้องกันโรคพืชได้ด้วย
สุดยอดเลยค่ะ ได้ปุ๋ยเทพมาแล้ว ทีนี้เอาไปใช้ปรับปรุงดินในแปลงจริง ๆ ยังไงต่อคะ
เขาก็เลียนแบบป่าอีกนั่นแหละครับ คือใช้การคลุมดิน
คลุมดิน
ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยหมักที่สมบูรณ์ไปแล้ว ก็จะคลุมทับด้วยปุ๋ยหมักที่อาจจะยังย่อยไม่เต็มที่ หรือโคกหญ้าแห้ง คลุมสองชั้น ชั้นบนให้แห้งๆหน่อย ชั้นล่างให้เริ่มชื้นๆ วิธีนี้มันช่วยเก็บความชื้นในดิน ลดวัชพืชได้เยอะ แล้วก็เป็นบ้านให้ไส้เดือนมาอยู่ มาช่วยพรวนดินอีกแรง
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องวัชพืชกับแมลงล่ะคะ จัดการยังไงแบบไม่ใช้สารเคมีเลย
การคลุมดินนี้ก็ช่วยคุมวัชพืชไปได้เยอะแล้วครับ บางทีเขาก็อาจจะปล่อยวัชพืชบางชนิดขึ้นบ้างนะ ให้รากมันช่วยพรวนดินไปในตัว หรือบางทีก็ดูชนิดวัชพืชเพื่อประเมินสุขภาพดินได้เหมือนกัน
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ส่วนแมลงศัตรูพืช เขาใช้วิธีขยันสังเกตครับ สังเกตตั้งแต่ระยะไข่เลย เห็นก็กำจัดก่อน แล้วก็อาศัยสมดุลในธรรมชาติ ให้พวกศัตรูธรรมชาติ อย่างแมงมุมในนาข้าว ช่วยควบคุมกันเอง แล้วก็ที่สำคัญคือ เขาไม่ปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำๆแต่ปลูกผสมผสานกันไป เช่น ปลูกถั่วแระแซมกับพริก
อ๋อ ปลูกพืชผสมผสาน
ครับ ถั่วมันช่วยตรึงไนโตรเจนบำรุงดินให้พริกได้ แล้วบางทีกลิ่นของถั่วก็ช่วยไล่แมลงให้พริกด้วย
หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห วิธีนี้มันดูยุ่งยากจัง ใช้เวลานาน สู้ใช้ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลงไม่ได้หรอก พอทำมา 25 ปีแบบนี้ ผลลัพธ์มันพิสูจน์ได้ชัดเจนไหมคะว่ามันต่างกันยังไงจริง
ชัดเจนมากครับ ดินในฟาร์มคุณซุงหงานเนี่ยจะร่วนซุย อินทรียวัตถุสูง มีสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลย ซึ่งต่างจากดินที่ใช้เคมีมาก ๆ ที่มักจะแข็ง แน่น ขาดชีวิตชีวา
ๆ แล้วมันส่งผลต่อพืชยังไงคะ
พอร่วนซุย รากก็แข็งแรง ชอนชัยไปหาอาหารได้ลึก พืชเลยแข็งแรง ทนทานต่อโรค แมลง หรืออากาศแปรปรวนได้ดีกว่าเยอะเลยครับ เพราะระบบนิเวศในดินมันแข็งแรง มีจุลินทรีย์ดีคอยช่วย มีราที่คอยกินไส้เดือนฝอย มีแอคทิโนไมซิสช่วยยับยั้งโรคพืช มันช่วยกันเอง
แล้วคุณภาพผลผลิตล่ะคะ
ผลผลิตก็คุณภาพดีครับ สีสันเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เขียวเข้มผิดปกติ รสชาติดีกลิ่นหอม ที่สำคัญคือเก็บได้นานกว่า แล้วก็ปลอดสารพิษแน่นอน
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วในแง่เศรษฐกิจล่ะคะ ลดต้นทุนค่าปุ๋ย ค่ายาไปได้เยอะก็จริง แต่แรงงานอาจจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วกำไรจริง ๆ เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ลดต้นทุนสารเคมีไปได้มหาศาลเลย แม้ต้องใช้แรงงานในการดูแลดินทำปุ๋ยหมักเพิ่มขึ้นบ้าง แต่พอผลผลิตมันคุณภาพดี ปลอดภัย แล้วก็มีกลุ่มผู้บริโภคที่เข้าใจ ยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นเนี่ย ก็ทำให้มีกำไรที่ดีกว่าเกษตรเคมีได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญกว่าตัวเงิน คือสุขภาพของเกษตรกรเอง อย่างคุณพ่อคุณแม่คุณสุงะ ตอนแรก ๆ ก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่ตอนนี้ท่านก็แข็งแรงดีอายุ 80 กว่าแล้วยังช่วยงานในฟาร์มได้อยู่เลย
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ สรุปได้ว่าเกษตรธรรมชาติในแบบของคุณสุนะเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเลิกใช้สารเคมีเนาะ แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศดินให้กลับมาสมบูรณ์ แข็งแรง โดยอาศัยการสังเกตแล้วก็ทำงานร่วมกับกลไกของธรรมชาตินี่เอง
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากที่เราพยายามจะไปควบคุมธรรมชาติ มาการเรียนรู้แล้วก็ร่วมมือไปกับธรรมชาติ และนี่ก็อาจจะเป็นแง่คิดสำคัญที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อว่า นอกจากการเกษตรแล้วเนี่ย มันจะมีด้านอื่น ๆ ในชีวิตหรือในการทำงานของเราไหมที่เราสามารถนำหลักการสังเกต และเรียนรู้จากระบบธรรมชาติรอบตัว แบบนี้ไปปรับใช้เพื่อแก้ปัญหา หรือสร้างความยั่งยืนในแบบของเราเองได้บ้าง